เอามาแล้วทุกคนมื้อนี้เนาะเฮาสิมาลิ้นกับลูกศิษย์ไอ้น้อยเนะาะเพิ่นว่าเพิ่อนเป็นเนี่ย์ไอ้น้อยเนาะอยา,า,ากมาปราบเฮาว่าซั่นเอากลับมานี่เลยเนาะมาเลยเนาะต้นเกลีมื้อมีอย่างายเนาะแต่ว่า Devil วเดวิลซีเนาะจังหวะนี้ว่าจังได๋เอาไปตบก่อนเนาะบ่ถืกเนาะสไลด์กับาม,มาเ่อนมาแรงหวะนี้ว่าจังได๋เนาะมาแล้วมาแล้วโอ้หลอกล่อไปจังหวะนี้เตปพีชเนาะจังหวะนี้ โน่าจะโอดเนาะนวนเป็นลูกชิดไอ้น้อยปรันเนาะไกบกาะมาแล้ววนี้จะไสไลด์เข้ามามันตเนาะอ่ตันุ่าบตัไปไปก่อนเนาะเียบร้อยเนาะมาวตะันี้ไป็นลูชิ้เนาะขอตบไปเตฟิกไปอีกอหือเข้าป่าแต่ว่าบูรดเนาะ ตัวนี้วา้วาบว,ว้าบโซยเนาะดีนโน่นว,ว่าเพ,นะพิ่นเพิ่นคนว้าเพิ่นเะพินลูชิดไอโน่เนาะไปไปต้านตันวันนะี้รอดดีกวเฮารอดเนาะสไลด์ไปคืนเนาะรอดยากเลยตัวนี้เอามาแล้วเนาะตัวนี้ปบห็นเพิ่นอยู่เลนรูมเนาะยา,างเขบบาทท้าปบปุ้งกับป้าเดียวเนาะเตะไปไป ต่ไลท์ออกก่อนเนาะหนูยิ่มลายวาฟซูไปก่อนไอ้อเหียบร้อยเนาะลาลูกกันไปเนาะสกอรเ์เจ็บสูเลยเนะยาะในวันนี้ตอนนะั้นว่าเป็นลูกชิดไอ้น้อยกับท่านถูกตบปานไก่เนะาะในวันนี้